ถามกันว่าอะไรนะ
My girlfriend เหรอคะ
Be my girlfriend ป่ะคะ
อ่าใช่ค่ะ
สรุปยังไงคะ
girlfriend ป่ะคะ
อ้าวตอบไม่ถูกเลยเดี๋ยวไปดูต่อกันในซีรีส์ได้นะคะคำถามนี้อย่าเพิ่งตอบนะคะ เมื่อกี้บอกเลยว่า pilot เห็นแล้ว ตื่นเต้นไหมเป็นครั้งแรกไหมที่ได้ดู
ครั้งแรกค่ะ
พี่ทั้งอยู่ตรงเนี้ยคือเราสองคนแบบตีกันตลอดอย่างนี้เลยอะเป็นยังไงเขินเหรอ
ใช่ค่ะ
เขินนิดนึงเหมือนกันนะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันเต็มๆนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้มีแค่นักแสดงสองท่านนะคะ ยังมีอีก 4 ท่านที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเอ็มบนเวทีนะคะ เรียนเชิญด้วยนักแสดงนำอีกหนึ่งคู่ค่ะ คุณชาชาแล้วก็คุณเค้กค่ะ ปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ ทั้งชาชาแล้วก็เค้กนะคะ แล้วเรายังมีนักแสดงด้วยนะคะ อีกหนึ่งท่านคุณมาตาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้จัดคนเก่งแล้วก็ผู้กำกับของเราปรบมือดังๆต้อนรับพี่แก้มค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยคนนี้ทำไมเสียงเชียร์เขาดังสุดเลยล่ะ เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตนะคะ แนะนำแต่ละท่านอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ สามารถปรบมือต้อนรับได้เลยนะคะ คุณ nearinthira ธรรมเจริญค่ะ คุณบีมายค่ะ จิรัชยาโกมลทัศน์ค่ะ คุณเคนนวพรจันทร์สุขค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณชาชาริตารามนรงค์ค่ะ และคุณมาตาพัทริยากรเหลืองกังวานกิจค่ะ ขออภัยนะคะ นี่ละที่ขาดไม่ได้เมื่อกี้เสียงเชียร์ดังผู้จัดซีรีส์และผู้กำกับซีรีส์ของเราค่ะ พี่แก้มพัชยาวรดีค่ะ CEO Production House บริษัท K1 วันดีจำกัดค่ะ ถึงแม้ว่าพี่แก้มเนี่ยจะเป็นผู้จัดเจ้าใหม่นะหน้าใหม่แต่จริงๆพี่แก้มอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า 30 ปีโอ้โหเป็นเวลาค่อนข้างนานมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราพูดคุยกับทั้ง 6 ท่านนะคะ เชิญนั่งก่อนได้เลย โอ้โหวันนี้เรียกว่าคึกครื้นมากๆนะคะบรรยากาศของเราอบอุ่น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทั้ง 6 ท่าน แล้วก็เจาะลึก in detail ของซีรีส์เรื่องนี้กันนะคะคำถามแรกเลยที่ต้องถามทุกคนรับบทเป็นใครบ้างในเรื่อง
เนี่ยค่ะรับบทเป็นเรนค่ะ
ค่ะบีมายค่ะรับบทเป็นเลิฟค่ะ
เคค่ะรับบทเป็นแพทค่ะ ชาชาค่ะรับบทเป็นพี่ดีนค่ะ
มาตาค่ะรับบทเป็นโบตันค่ะ
และ character ของแต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างคะพอจะ spoil ได้สักนิดนึงไหม
ได้ค่ะก็ของเรนนะคะเป็นสาวครีเอทีฟสาวมั่นปากแซบ <laughs> เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีเหตุผลตรงไปตรงมาคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นออกไปค่ะแล้วก็แบบเจ้าหลักการที่สุดในโลกเลยค่ะ
ค่ะส่วนของเลิฟนะคะอันนี้คือบอกอาชีพได้ยังคะ
บอกได้แล้วนะคะ
อ่า
ถามพี่แก้มดีกว่าข้างๆเลยบอกได้ไหมคะพี่บอกได้แล้ว
ส่วนเลิฟนะคะก็จะเป็นตากล้องช่างกล้องค่ะที่มีความ friendly ขี้เล่นสนุกสนานอยู่กับใครก็คอยสร้างพลังบวกให้กับคนอื่นค่ะ
ก็เลยเจอกับสาวปากแซบเข้าไปเลย
ใช
แซ่บ่ใช่
ถูกคู่มากๆอ่ะไปที่น้องเค้กค่ะ
ค่ะ <laughs> แพท
เขามีการบอกบทอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะ
เอาเมื่อกี้แอบกระซิบกันนิดนึงค่ะ ก็แพทค่ะ เป็นนักศึกษาสาวค่ะ เป็นคุณหนูท่านหนึ่ง ใช่ค่ะ
ไม่ spoil อีกนิดหรอ character เราเป็นยังไงบ้างเค้กในเรื่อง
character ตัวแพทนะคะ ก็เป็นหญิงสาวเอาแต่ใจ อยากได้อะไรต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราต้อง
ซึ่งเราไปแบบไปปิ๊งเขาครั้งแรกเราเลยอยากได้เขา
อู้
เราก็เลยแบบพยายามแบบทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบให้เขาเปิดใจรับเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชาชาล่ะในเรื่องรับบทเป็นใคร
ชาเป็นพี่ดีนนะคะก็โตสุดแหละ
อืม
แล้วเราก็เหมือนมีปมเรื่องความรักเนอะไม่อยากเปิดใจให้ใครจนมาเจอลูกตื้อของเขา ใช่ แล้วก็ในเรื่องก็เป็นช่างสัก
เหมือนตัวจริงเลย
ด้วยเหมือนตัวจริงด้วยค่ะ เพราะว่าบอกหน่อยว่าพี่แก้มเนี่ยเขาชอบอาชีพนี้มากเขารู้สึกว่ามันเซ็กซี่ มันดูแบบได้ใกล้ชิดลูกค้าและนักเรียน
แล้วชาชาได้สักพี่แก้มสักหนึ่งลายยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงไหม
จริง
โอเคนี่คือแซวเล่นแล้วเกิดขึ้นจริงด้วยนะคะ
เรียบร้อย
และทีนี้ในเรื่องเห็นชาชามีบอกว่าแบบฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ
ใช่
คือเหมือนความรักที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้สมหวังถูกไหมเรามาเจอเขา
ใช่ค่ะเหมือนที่ผ่านมามันทำให้ใจเราแบบไม่โอเค ไม่พร้อมที่จะรักใคร เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เรารักใครสักคนเราจะลืมรักตัวเองตลอดค่ะ ก็เลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก
ช่างสักนี่คมจริงๆเลย <laughs> ต่อที่ท่านสุดท้ายค่ะน้องมาตารับบทเป็นใครเมื่อกี้เล่าไปแล้ว character เราเป็นยังไง
โบตันนะคะ เป็นเพื่อนของเรนค่ะ แล้วก็บุคลิกจะเป็นคนใสๆเรียบร้อยพูดน้อย แต่ว่าร้ายลึกค่ะ
อุ้ยคนแบบนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะคือภายนอกอาจจะดูเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่มีขีดเส้นใต้อยู่รอติดตามกันได้ทีนี้ถามพี่แก้มบ้างดีกว่าพี่แก้มเห็นถึงจุดเด่นอะไรของซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะมุมไหนที่อยากหยิบออกมาเล่า
จริงๆที่ทำซีรีส์ Girl Love นะคะ คืออยากให้คน
ขออภัยนะคะพี่แก้มแป๊บหนึ่งนะคะ
คือด้วยความที่เราอ่ะชอบดูซีรีส์ Girl Love แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้แบบ คนดูได้ดู ซีรีส์ Girl Love ในแบบที่เราชอบและดูแล้วรู้สึกแบบมีความสุขไปกับมันมีแบบมีรอยยิ้มแบบบางทีคุณดูคุณอาจจะแบบเผลอยิ้มโดยไม่ได้ตั้งใจประมาณนี้ค่ะมีความรู้สึกฟินกับมัน
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เห็นหลายๆคนก็เผลอยิ้มใน pilot โดยที่แบบไม่ได้รู้ตัว
ใช่ประมาณนี้
ค่ะทีนี้ถามถึงความยากง่ายดีกว่าของตัวละคร character แต่ละคนอาจจะแบบแตกต่างกับเรายังไงบ้างไหมมีการปรับบ้างไหม
ค่ะมีค่ะก็อย่างเรนเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง ซีเรียสกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วก็ปมในชีวิตเขาค่อนข้างที่จะเจอมาเยอะพอสมควรนะคะซึ่งต่างจากชีวิตจริงของเนก็คือว่า เออจริงๆแอบคล้ายดีกว่า <laughs> เพราะว่าการทำงานเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานจริงจัง
แบบซีเรียสใช่ไหม
แต่เราก็จะไม่ค่อยแบบปากแซบเบอร์นั้น <laughs> เราจะมีเหตุมีผลอยู่ในนั้นค่ะแต่ว่าเรนเนี่ยคือแบบเขาจะไม่ฟังอะไรเลยเขาจะบอกว่าทุกอย่างจะต้องมีหลักการมารองรับเสมอค่ะ
คือแต่ละอย่างต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะมากค่ะแต่เราก็จะไม่เป๊ะขนาดนั้น
แล้วมันยากไหมกับการเป็นตัวละคร
จริงๆค่อนข้างยากพอสมควรนะคะสาวครีเอทีฟค่ะก็จริงๆเนี่ยก็แอบไปศึกษาด้วยว่าสาวครีเอทีฟจะต้อง look ยังไงแล้วก็จริงๆในเรื่องอะค่ะอายุก็จะค่อนข้างที่จะโตกว่านี้ด้วย
อืม
เราอาจจะต้องวางบุคลิกที่ โตกว่าเป็นเราตอนนี้อะค่ะนิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่ามีการปรับแต่ว่าสุดท้ายออกมาก็คือดีมากเนาะเมื่อกี้เห็นใน pilot แล้วช่างภาพล่ะในส่วนของเรายากง่ายยังไงบ้าง
ค่ะ
ยากค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าหนูไม่เคยถ่ายรูปมาก่อน
อ่า
เหมือนเราต้องไปเรียนจับกล้องถ่ายรูปใหม่ใช่ค่ะว่ามันต้องถ่ายยังไงมุมองศาในการยืนของช่างกล้องเขาจะมีท่าเทคนิคของเขาใช่ค่ะ
มีเทคนิค จริงๆถามกับพี่แฟนคลับนี่ได้เลยนะคะทุกคนเป็นแบบตากล้องมืออาชีพเลยแต่ว่าตอนนี้เราก็คือทำได้หมดแล้วดิใช่ไหมจับอะไรได้หมด
ใช่ค่ะ ยังเลยค่ะ
ยังเหรอโอเคก็
แต่น้องเขามีแอบเอามาถ่ายพี่ๆทีมงานด้วยค่ะเป็นการฝึกในตัวอะไรอย่างเงี้ยขยันมาก
อืม ก็อาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคที่เราฝึกเพิ่มเนาะเพิ่งเป็นอาชีพมันก็อาจจะยากนิดนึงต่อที่น้องเค้กล่ะคะบทนี้ไกลตัวเราไหมยากไหมกับการปรับตัวเป็นตัวละคร
ใช่ ใช่
ค่อนข้างไกลค่ะเพราะว่าเหมือนกับตัวเค้กเองเนี่ยเป็นคนที่ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองมาตั้งแต่แบบ
อืม
เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าตัวของแพทเนี่ยเป็นคนที่แบบเติบโตมาที่แบบมีพร้อมทุกอย่างเสิร์ฟอยู่ตรงหน้าแล้วโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ก็ค่อนข้างแตกต่างกับชีวิตจริงค่ะใช่
ค่ะ อืม อืม อืมอาจจะต้องแบบศึกษาเพิ่มเติมความคิดของเขาว่าเขาต้องโตมายังไงอะไรยังไงเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ส่งไมค์ต่อคนข้างๆเขาต้องมีการปรับไหมคะคุณในเมื่ออาชีพมันตรงกับชีวิตคุณอยู่แล้ว
ถ้าด้านอาชีพแบบไม่มีการปรับก็คือพี่แก้มก็บอกว่าเล่นเป็นตัวเองได้เลยอยากเล่นแบบไหน
อ่า
คิดอะไรกับบทหรืออะไรก็คือออกมาเป็นตัวเองได้เลยค่ะก็ไม่ได้ยากแต่ความยากก็คือเป็นอาจจะเป็น girl love เรื่องแรกของชาชาด้วยกับเค้ก
โอ้
ของชาชาเลยแหละก็นั่นแหละก็อันแรกก็กับเค้กนั่นแหละ
แล้วมันแบบเคมีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องฝึกไปเรื่อยๆไหมไม่ถึงมีเวิร์กช็อปมีอะไรกับตัวละครบ้างไหม
คือของเรามันเป็นเรื่องบังเอิญอย่ายิ้มสิพี่แก้ม <laughs> ของเราเป็นเรื่องบังเอิญคือเราอยู่ Love Is ด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มได้รู้จักกันเริ่มคุยกันเอ้ยมา cover เพลงกันดีกว่าแล้วก็เหมือน
ใช่ค่ะมัน เกิดเหตุจากความชอบของเราสองคนคือการร้องเพลงค่ะแล้วเหมือนกับพอเราทำผลงานนี้ออกมาก็ คนหลายๆคนก็จะออกมาแบบชื่นชอบในสิ่งสิ่งนี้อะไรเงี้ยเห็นเคมีตรงนี้ของพวกเราสองคนอะไรเงี้ย
ใช่เพราะอาจจะด้วย character ที่มันแบบต่างกันแบบชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆก็ไป cover เพลงกันแล้วก็พอลงคนก็มาเมนอุ้ยแบบจิ้นได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็หนึ่งในนั้นก็
คือผู้กำกับของเรานี่ค่ะ
ผู้จัดของเราบอกว่าอะไรอ่ะทำไมเขินขนาดนั้นอันนี้เขาจะบิ้วเก่งมากเลยค่ะพี่แก้ม
งั้นขอถามพี่แก้มเลยดีกว่าว่าตอนที่เราดู cover เพลงของเขาตอนนั้นมันเพลงดาวถูกไหม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมก็คือมันโด่งดังใน
ค่ะ
TikTok มากนะคือถ่ายไปก็เสียงชาชาเสียงเค้กมาแล้วมาตลอดเลยค่ะพี่แก้มเห็นแล้วเราสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะสัมผัสถึงความเขินของ หลานชาชาเป็นอย่างมากคือเขาเขินจริงอ่ะแล้วดูแบบอุ๊ยทำไมแบบเราดูแล้วเรารู้สึกยิ้ม
เออ
แล้วก็เอ้ยยังไงดีอ่ะก็เลยลองคุยกับเขาดูว่าสนใจจะเล่นไหม เล่นคู่เค้กด้วยนะ
แสดงว่ามันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่ภูมิกับเห็น
มันมี เพราะเรารู้สึกว่าเขาเขินแล้วอีกคนก็แบบเอ๊ยยังไงอะไรแบบนี้
ตอนนี้เขาก็ดูคือ ตอนนี้แกก็เขินแกรู้ตัวไหมคะเพื่อน
ทุกคนส่งค่ะมันต้องเขินค่ะจุดนี้
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปที่โบตันใช่ไหมในเรื่อง
โบตันค่ะ
คือแอบเมื่อกี้แอบบอกแล้วว่ามีความร้ายในนั้นแล้วน้องแบบด้วยวัยเราจะแบบทำยังไงให้มันอินกับ
ใช่ค่ะ
character เนี้ย
รู้สึกว่า character นี้ก็ท้าทายกับตัวเรานะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นโบตันมันต้องแอบร้าย เราไม่สามารถโชว์ออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเราร้ายได้จริงๆ เราต้องเป็นคน เราต้องแอบใสๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบโอเคเนาะกับ character
โอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามเชื่อว่าแบบสนุกแน่นอนฟังแบบนี้มีแบบหลากหลาย character เราได้เห็นกันทีนี้พี่แก้มแฟนๆหนึ่งสิ่งเลยใน Girls Love เราก็คาดหวังความฟินเนาะความจิ้นหรือความแอบยิ้มพี่แก้มพอ spoil ได้ไหมอะว่ามันจะฟินถึงขั้นไหน
ฟินกว่า ทำ
ฟินกว่าทุกเรื่องที่เคยทำมาปรบมือได้ไหมคะ แค่นี้เลยพี่แก้มพี่แก้มอาจจะบอกว่า spoil ไม่ค่อยได้นะแต่รับรองรับประกันเลยว่าต้องฟินมากแน่นอนเพราะว่าแค่ pilot ก็คือแบบอันนี้แล้วอะดูแล้วมันเป็นเงี้ย อย่างเงี้ยอ่ะต่อกันที่ช่องทางการติดตามบ้างค่ะพี่แก้มเราสามารถรับชมทางไหนและย้อนหลังได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะสามารถรับชมซีรีส์ UnlockYourLove รักได้ไหมยัยตัวร้ายนะคะทางช่อง GMM 25 นะคะ แล้วก็ชมย้อนหลังได้ที่แอป วันดี นะคะ
ส่วนข่าวสารอื่นๆก็คือรับชมกันได้นะคะทาง K1 1D ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆหรือว่าตารางงานใดๆก็ไปดูตรงนั้นได้ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องคืออยากจะให้แต่ละคน
ใช่ค่ะ
spoil หน่อยได้ไหมฉากที่ตัวเองชอบที่สุดคือไม่แน่ใจพี่แก้วว่ามันจะพูดได้แค่ไหนลองดูตัวแทนก็ได้คู่ละหนึ่งคนก็ได้ ถ้าบอกว่า love scene ชอบสุดได้กรี๊ดเลยนะ <laughs> เอาพี่แก้มบอกว่าขอตอบด้วยโอเค ใครดีใครจะตอบพี่มีมาหรือเดีย โอ้ยงี้เลยแบบอ่ะเชิญเลยเชิญเลย
สองคนละกัน
โอเคได้เลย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 
ยกตัวอย่างขอสั้นๆละกันค่ะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยแอบชอบซีนคาเฟ่ค่ะ ถ้าดูจาก pilot เพราะเรา spoil ซีนกันไม่ได้
อืม
<laughs> ก็ซีนคาเฟ่จริงๆเนี่ยแอบชอบตอนที่น้องไมค์เขาเข้ามาพูดค่ะ แต่ณตอนนั้นจริงๆเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบ เอ้ยเขาเหมือนสนิทกับเรานะ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเขารู้จักเราตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นค่ะ
ก็เป็นซีนในคาเฟ่ที่แบบประทับใจใช่ไหมคะ
ใช่
ชอบซีนที่แอบถ่ายรูปอะค่ะ ที่ตอนที่พี่เนนนั่งทำงานอยู่อะค่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตเราเหมือนกันนะ
ซีนนั้น ใช่ค่ะ
เวลาเราแบบแอบชอบใครเราก็มักจะมีรูปเขาเยอะในโทรศัพท์
ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิดไปดูกล้องของเราก็จะมีแต่รูปเขา
ค่ะ เอ๊ะ
หมายถึงในเรื่องหมายถึง
หมายถึงอะไรใช่
ในตัวละครไง
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ อันนี้ confirm ค่ะ
ค่ะพี่ว่าไงคะพี่แก้ว
อันนี้ confirm ค่ะรูปเต็มเลยค่ะ
รูปหลุดรูปหลุดทั้งนั้น
หมายถึงในเรื่องหรือว่า
ในเรื่องชอบแบบ
ในเรื่องค่ะในเรื่องใช่
ชอบแอบถ่ายรูป
แล้วพี่แก้มเองล่ะชอบซีนไหนที่อยาก spoil แบบรอติดตามก็ได้ต้องรอติดตามซีนนี้เลย
จริงชอบ dialogue ตรงที่ว่าบางเห็นไหมบางครั้งมันไม่ต้องจำเป็นต้องมีเหตุผลแค่เราชอบมันก็พอ คือบางอย่างในชีวิตอะบางคนใช้ชีวิตแบบมีเหตุผลล้านแปดแต่จริงๆแล้วแค่ความรู้สึกว่าเราชอบ อันนี้ก็ทำให้เรามีความสุข มากกว่าประมาณนี้
อ่ะไปต่อที่คู่ของเค้กแล้วก็ชาชาค่ะนั้นต้องพูดทั้งคู่แล้วนะ spoil ทั้งคู่แล้วแหละ
ค่ะวิชาเริ่มก่อน
<laughs> ส่งแบบนี้เลย
ชอบอะไรดี คือจริงๆอ่ะวันที่ถ่าย pilot อะค่ะเราก็ถ่ายกันหลายซีนเนาะแบบ 4-5 ซีนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ของชากับเค้กก็เป็นครั้งแรกเลยวันแรกที่ได้เล่นด้วยกันจริงๆในลักษณะนี้ก็จริงๆก็ตื่นเต้นกับทุกซีนเนาะเพราะว่ามันใหม่มากๆนะคะแต่ว่าที่ชอบที่สุด ยิ้มอะไรล่ะ
เอาอีกแล้ว
<laughs> ก็ชอบซีนสอนสักค่ะ
สอนการสัก
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่ไหม
สอนอย่างเดียวค่ะ <laughs> ไม่คือชารู้สึกว่าคือชาไม่เคยเห็นมุมนี้ของช่างสักคือพอเรา ไม่รู้สิมันคือจรรยาบรรณของช่างสักเนาะเวลาแบบลูกศิษย์หรืออะไรมันไม่คิดอะไรอยู่แล้วมันเลยไม่เคยเห็นมุมนี้แต่ว่า เขาดันแบบเห็นแล้วก็เหมือนปั้น moment ให้มันแบบเกิดขึ้นได้แล้วมันก็ ไหลแบบ
ไหลนะคำน่ากลัวเหมือนกันนะคุณชา แต่ว่าจริงๆชาชาเป็นครูด้วยเหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะใช่สอนเหมือนกัน ก็อันนั้นแหละมันก็เป็นซีนที่ ไม่ได้สอนท่านี้อยู่แล้ว
<laughs> น่ากลัว
เดี๋ยวนักเรียนกลัวไม่คือมันก็แปลกดีค่ะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแล้วก็วันนั้นเราก็เข้ากันแบบเป็น love scene จริงๆแบบครั้งแรกด้วยแต่ก็ ปล่อยไหลเพราะไม่มีใคร brief อะไรเลยค่ะทุกคนหน้าแดงความดันต่ำกันหมดเลยอ่ะ
คือผู้กำกับบอกว่ายังไม่ cut สักทีเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราก็เอาเลยเหรอโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซีนที่ท้าทายดีค่ะ
ค่ะแล้วเค้กล่ะคะ
เค้กอยากเพิ่มเติมจากพี่ชาชาค่ะ ก็ ด้วยความที่มันเป็น สำหรับเค้กนะคะมันเป็นการ love scene กับเพศเดียวกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แอบเขินจริงๆแอบแบบไม่ทันตั้งตัวแอบแบบเอ๊ะต้องยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมันก็เลยท้าทายมากๆค่ะ
โอเคเลย จังหวะหันไปสบตากันแล้วก็ยิ้มเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เพราะว่าคือตอนแรกพี่แก้มบอกว่าชาชาดูเขินน้อง แต่พอถ่ายทำไปน้องก็เขินเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ส่งมาต่อเลยค่ะชาชาก่อนคุณจะเสียอาการมากกว่านี้นะคะ spoil สักหนึ่งซีนได้ไหมคะใน character ของเรา
ใน
น้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าพูดได้แค่ไหน
ขอเป็นซีนที่ชอบจาก pilot ได้ไหมคะ
ได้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 
ชอบซีนที่ดีนพูดว่าเราไม่ได้รักใครง่ายๆค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม
จากที่เห็นใช่
เดี๋ยวเรียกว่าแต่ละคนก็จะมีซีนที่ชอบแต่ละคนต่างกันออกไปด้วยนะคะบางคนก็จะบอกว่าอ่ะเป็นซีนที่อยู่ด้วยกันบางคนก็แบบต่างกันออกไปทีนี้สุดท้ายละให้แต่ละคนฝากหน่อยละกันกับพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแฟนคลับด้วยซีรีส์เรื่องนี้ค่ะใครดีใครเริ่มเนี่ยได้ละ
ก็ค่ะฝากติดตามซีรีส์นะคะ Girl Love UnlockYourLove รักได้ไหมยัยตัวร้ายค่ะ รับรองว่าครบรสกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ปรบมือได้นะคะเนี่ยคนสุดท้ายจะไม่ค่อยเหลืออะไรพูดนะคะไป ไป
ขอฝากซีรีส์พวกเราด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์เต็มแล้วนะคะใช่ก็สามารถดูติดตามได้ทางช่องทาง GMM ช่อง 25 นะคะ
นะปรบมือได้ค่ะพี่แก้มเป็นคนสุดท้ายเนาะเราให้น้องเค้กก่อน
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่านักแสดงทุกคนคือตั้งใจแล้วก็อยากถ่ายทอดมันออกมาได้แบบเต็มที่และสุดความสามารถของทุกคนจริงๆ ก็ฝากทุกคนดูผลงานของพวกเราทั้ง4คนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะปรบมือให้เค้กนะคะ
ก็เหมือนที่ทุกคนพูดมาเลยค่ะ ก็ทุกคนตั้งใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะเพราะว่าไม่รู้เวลาเราทำอะไรเราก็ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของพี่แก้มด้วย ว่าแกก็มีความเครียดแล้วก็ความกดดันเหมือนกัน เพราะว่าลุยเดี่ยวทั้งผู้จัดทั้งผู้กำกับดูแลทุกอย่างสวัสดิการกองหรือว่าจะเป็นทุกอย่างเลยก็เป็นพี่แก้มนะคะก็อยากให้กำลังใจแบบพวกเราเยอะๆแบบเพราะว่ามันก็จะส่งถึงพี่แก้มได้ด้วยค่ะ
อืม ครับน้องมาตาค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนดูจริงๆนะคะ แล้วก็เตรียมหมอนไว้ด้วยใบหนึ่งเพราะว่าฟินจิกหมอนแน่ๆค่ะ
เตรียมเลยนะคะทุกคนอาจจะแบบผ้าห่มเอยหมอนเอยนะคะก่อนดูซีรีส์พี่แก้มคะ งานหนักสุดแล้วพูดคนสุดท้ายฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับตัวละครทุกๆตัวละครในเรื่องนี้นะคะ มาติดตามความรักของพวกเขาว่าจะปลดล็อกและสมหวังกันได้อย่างไร รับรองว่าฟิน สนุก จิกหมอนดราม่านิดหน่อย
อู้ปรบมือกับทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรายืนขึ้นก่อนนะคะ ขออนุญาตทุกท่านเลย อย่างที่พี่แก้มบอกว่าจะทั้งฟิน จิกหมอน สนุก มีดราม่าห้อยท้ายมาเล็กน้อย ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะดราม่าจะมีน้ำตาให้เห็นกันไหม รอชมกันได้นะคะ เมื่อกี้ค่ะทุกท่าน พี่แก้มได้พูดไปแล้วว่าช่องทางที่เราจะรับชมซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็คือทาง GMM 25 นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน 1D นั่นเอง วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณประพันธ์รัตน์นะคะชัยชูพฤกษ์นั่นเองค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนารายการและปฏิบัติการธุรกิจนะคะ ปรบมือค่ะด้วยนะคะ เรียนเชิญบนเวทีตรงกลางได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เราจะได้เห็นซีรีส์ Girls Love on air เยอะมาก ๆ ในปีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ อยากถามช่อง GMM 25 ก่อนอื่นเลยว่าทำไมถึงตอบตกลงซีรีส์เรื่องนี้เข้าผังเราทันทีเลยคะ
ต้องบอกก่อนว่าร่วมงานกับคุณแก้มมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ในการออกอากาศของเราเนี่ยคุณแก้มก็คือมีผลงานหลากหลายมากมายเลยแล้วก็ในวันนี้เนี่ย มีความยินดีมากๆเนาะทั้งมาให้กำลังใจผู้กำกับคนเก่งนะคะแล้วก็มาต้อนรับนะคะอีกหนึ่งผลงานของทาง K1 วันดีนะคะแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าจริงๆเราได้รับชมผลงานไม่ใช่เรื่องแรกเนาะจริงๆแล้วคุณแก้มก็มีผลงานของการกำกับเรื่องก่อนหน้านี้มาด้วยดังนั้นเนี่ย
อืม
เลยได้เห็นผลงานของน้องๆมาก่อนนะคะหลายคนก็คุ้นเคยผู้ชมของทางช่องวันและช่อง GMM 25 ก็คือคุ้นเคยกันอยู่แล้วในวันนี้เนี่ยก็มีความยินดีจริงๆค่ะที่จะได้เผยแพร่ความสดใสของน้องๆนะคะนักแสดงทุกคนรวมถึงผลงานของคุณแก้มนะคะให้ผู้ชมช่อง GMM 25 แล้วก็ แฟนๆที่อยู่ในแอปพลิเคชันวันดีนะปัจจุบันของเรานะคะได้รับชมผลงานนี้ค่ะ
อย่างที่ทราบกันว่ากระแสของ Girls Love ในปีนี้มันจะมาแรงมากๆนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลไทยก็พยายามดันสู่ตลาดโลกด้วย ทาง GMM 25 มองเรื่องนี้ยังไงบ้างเอ่ย
ไม่มี question เลยต้องบอกก่อนว่าพวกเราเองเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานนะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่มี
อืม
question เลยว่าศักยภาพของนักแสดงไทยผู้ผลิตคนไทยรวมถึง production นะคะทั้งหมดของคนไทยเนี่ย อยู่ในมาตรฐานของตลาดโลกแน่นอน แต่ว่าแต่ต้องในความเห็นก็คือว่าแต่ต้องให้เพิ่มความยินดีเนอะที่ณวันนี้ผลงานที่มีศักยภาพของเราอะค่ะจะได้ไปไกลขึ้น แล้วก็ต้องฝากผลงานนี้นะคะ มันจะไปไกลแค่ไหน อยู่ที่การผลักดันของส่งเสริมนะคะของรัฐบาลและต้องอยู่ในทุกๆคนนะคะ ที่จะช่วยสนับสนุนผลงานของเราสนับสนุนนักแสดงของเรานะคะ แล้วก็สนับสนุนทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นของเราเลยจะได้ไปไกลถึงตลาดโลกนะคะ ร่วมกันนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เสียงปรบมือดังๆนะคะให้คุณประธานรัฐด้วยค่ะ เดี๋ยวโอกาสนี้ขอถ่ายภาพร่วมกันสักหนึ่งภาพนะคะตากล้องตรงกลางได้เลยค่ะ